คำว่า等不及等不及คำนี้นะคะ ถ้าจะแปลตรงๆ ก็จะแปลว่า รอไม่ไหว แต่ความหมายจริงๆ ที่มักจะใช้กันมากกว่า ตรงกับภาษาอังกฤษที่คำว่า can't wait นะคะ ก็คือรอไม่ไหว แปลว่า อยากให้มาถึงเต็มที อยากเต็มที รอไม่ไหวแล้ว หมายถึงบางสิ่งบางอย่างที่เราจดจ่ออยากจะเจอ อยากจะให้มาถึง และเพื่อให้เข้าใจคำนี้กันมากขึ้นนะคะ ไปดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ我等不及见你了。我等不及见你了。我等不及见你了。ฉันอยากเจอเธอเต็มทีแล้ว หรือถ้าจะแปลเป็นสำนวนจีนหรือว่าภาษาอังกฤษนะคะ ก็จะแปลว่า ฉันรอไม่ไหวที่จะเจอเธอแล้ว นั่นก็คืออยากเจอมากๆ อยากเจอเต็มที คำว่าเจี้ยน แปลว่าเจอ พบเจอ เจี้ยนหนี่ เจอเธอ我等不及见你了ฉันอยากเจอเธอเต็มทีแล้ว我等不及去中国了。我等不及去中国了。我等不及去中国了。ฉันอยากจะไปจีนเต็มทีแล้ว คำว่า去แปลว่าไป คำว่าจงกัวแปลว่าประเทศจีน去中国ไปประเทศจีน我等不及去中国了ฉันรอที่จะไปประเทศจีนไม่ไหวแล้ว ฉันอยากไปประเทศจีนเต็มทีแล้ว我等不及买一个新手机了。我等不及买一个新手机了。我等不及买一个新手机了。ฉันอยากซื้อโทรศัพท์ใหม่เต็มทีแล้ว ประโยคนี้อาจจะเกิดจากโทรศัพท์ที่ใช้อยู่เริ่มรวนนะคะ หรือว่าโทรศัพท์ตัวที่ออกใหม่สวยมาก น่าใช้มาก คำว่า 买แปลว่าซื้อ คำว่า อีเกอร์ เป็นคำลักษณะนามนะคะ แปลว่าหนึ่งอัน ซึ่งในประโยคนี้เป็นคำลักษณะนามของโทรศัพท์ค่ะ คำว่าชินแปลว่าใหม่ และคำว่าโฉจีแปลว่าโทรศัพท์มือถือ我等不及看这部电影了。我等不及看这部电影了。
我等不及看这部电影了ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะดูหนังเรื่องนี้ อันนี้ก็ใช้กับหนังหรือภาพยนตร์ที่เรารอมานานนะคะ แบบว่ารอไม่ไหวแล้ว อยากดูเต็มทีแล้ว คำว่า ข้าน แปลว่ามอง ดู และยังใช้กับการดูหนังได้ด้วยนะคะ คำว่าเจ้อปู้ แปลว่าเรื่องนี้ เป็นคำลักษณะนามของหนังหรือภาพยนตร์ และคำว่า เตี้ยนเหยียง เตี้ยนเหยียง แปลว่าหนังหรือภาพยนตร์ เจ้อปู้เตี้ยนเหยียง หนังเรื่องนี้ และหากจะพูดถึงบริบทที่เรารอไม่ไหว รอไม่ได้ ใช้ประโยคนี้ค่ะ我不能等了我不能等了我不能等了ฉันรอไม่ได้แล้ว คำว่า不能แปลว่าไม่สามารถ我不能等了ฉันรอไม่ได้แล้ว ไปดูประโยคตัวอย่างการใช้กันค่ะ我不能等了我要告诉他我不能等了我要告诉他我不能等了我要告诉他ฉันรอไม่ไหวแล้ว ฉันจะบอกเขา บริบทนี้ก็เหมือนเป็นเรื่องเร่งด่วนนะคะ ก็คือรอไม่ได้แล้ว รอไม่ไหวแล้ว จะต้องบอกเขา คำว่าเย่า แปลว่า จะ ต้อง และคำว่าเก้าสู่ เก้าสู่ แปลว่าบอก我要告诉他ฉันจะบอกเขา ฉันต้องบอกเขา他又迟到了我不能等了他又迟到了我不能等了他又迟到了我不能等了เขามาสายอีกแล้ว ฉันรอไม่ได้แล้ว คำว่าโย่ โย่แปลว่าอีก อีกแล้ว ใช้กับคำกริยาที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ซึ่งในประโยคนี้ก็คือคำว่า迟到迟到แปลว่ามาสาย他又迟到了เขามาสายอีกแล้ว